มาครับมาครับส่งงานกันแล้วนะครับสำหรับ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นแผงหลังไฟสเต็ปนะครับ หกหกสี่สี่ นะครับคันนี้ ไฟลำโพงเป็นวงใหญ่เป็นไอบูนะครับ วงเล็กเป็นสีเขียวนะครับคันนี้ อ่านะครับ เป็นตู้แบนพาร์ทนะครับ สิบ นิ้ว จากค่าย วาย เอ็กซ์ เค นะครับนี่ สิบ นิ้วนะครับ แบนพาร์ทตัวนี้ โอเคครับเรามาดู power นะครับตัวนี้เป็น จี ที สี่หกศูนย์ จากกาเทียนะครับตัวนี้ไฟขับเสียงกลางตัวเก่งเราเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ หนึ่ง นะครับ ขับกลางตัวนี้ มาต่อกันที่ คาปาสำรองไฟนะครับตัวนี้เป็นคา X หนึ่งล้านไมโครนะครับตัวนี้ ไฟอิ่มๆกันไปเลยนะครับ อ่ามาตัวถัดไปเป็นตัว D หนึ่งพัน นะครับจากค่าย วาย เอ็กซ์ เค ไว้กับ ซับสองดอกนะครับตัวนี้เป็นสิบนิ้ว นี่ครับ อ่านะครับ อ่าส่วน ลำโพงแผงหลังนะครับจะเป็นหกหกสี่สี่นะครับเป็นไฟสเต็ปคันนี้เป็นไฟสเต็ปนะครับ ไฟวงใหญ่เป็นไอบูนะครับอันนี้ วงเล็กเป็นสีเขียว อ่าครับ อ่า มาดูแผงประตูกันต่อนะครับ เป็น แผงประตูครึ่งท่อนเล็กนะครับคันนี้ นี่ครับ โอเค บี เอ็ม เจ็ดแบนจากค่าย วาย เอ็กซ์ เค นะครับตัวนี้ อ่าครับ แผงประตูเป็น หกหกสี่สี่ครึ่งต้นเล็กนะครับอันนี้ วงใหญ่ไอบูวงเล็กสีเขียวนะครับลูกค้าเลือกเป็นสองสีนะครับคันนี้ หุ้มหนังดำล้วนนะครับ ดุดุกันไปเลย นี่นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูที่ กระบอกฟิวด้านหน้าตัวรถกันนะครับ นี่จะเป็น กระบอกฟิวนะครับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง เป็น power ขับเสียงกลางนะครับ ส่วน เอ สอง จะเป็น power ขับซับนะครับมีปัญหาก็ มาดูที่ กระบอกฟิวตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ทำ mark ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แผงหลังไฟสเต็ปนะครับสวยๆเลยโอเคครับ